ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็อยู่ที่สาขาใหม่นะฮะมีรถ L4708 DT นะครับคันนี้ราคา 379,000 บาทนะครับมารีวิวไปครับพี่ซี่ครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับเช็คเก็บสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับสภาพยางประมาณ 70% นะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะฮะ สวยๆนะฮะ ไป นี้เอากองดินไว้ได้เรียบร้อยนะครับ ดูครับควันไม่มีไหลนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับตัดสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 คันนี้ 379,000 บาทนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปี54นะฮะ รถพร้อมใช้นะ ใครสนใจก็มาดูที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่นะครับก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ7กิโลนะครับออกจากศรีธาตุ13กิโลนะครับถ้าเข้าเขตวังสามหมอนะครับเลยเซเว่นจระเข้มาก็ประมาณสัก3กิโลแล้วก็มองขวามือได้เลยนะครับก็จะเห็นหน้าร้านเราที่กำลังสร้างอยู่นะครับตอนนี้ โอเคนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับขอบคุณครับ